ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาชม นาหยอดนะครับใช้เครื่องหยอด ก็ เขาคิดไร่ละ หนึ่งพัน นะครับตั้งแต่ไถ นะครับไถแล้วก็ ปั่นแล้วก็หยอดนะครับ เบ็ดเสร็จ นะครับไร่ละ หนึ่งพัน นะครับอืม นี่คือราคาที่ทราบมานะครับ ก็จะเห็นว่าการหยอดก็จะเป็น เป็นหย่อมๆนะครับเป็นหย่อมๆตามที่เห็นนะครับมาดูตรงนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นลาย ทางนี้ไปนะครับนี่ครับบริเวณโซนท้ายๆนี่เขาก็จะ เป็นลายนี้ นะครับค่อนข้างออกถี่ก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนหยอดแบบ หวานไปเลยเหมือนหยอดหวานนะครับแต่ถ้าทางนี้ก็จะเป็นหยอดเป็น กลุ่มๆอยู่นะครับเนี่ยนี่ มาดูกันว่าปีนี้เราลดขั้นตอนนะครับไม่ใช้คนดำนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่อยติดตามกันเรื่อยๆนะครับ อ่า สำหรับนานี้นะครับมีทั้งหยอดแล้วก็มีทั้งหว่านนะครับ เพราะว่า บางแปลงนะครับตัวอย่างแปลงนี้นะครับแปลงนี้นี่ลงไม่ได้ครับ อ่าแปลงนี้คือมีน้ำครับก็เลยหว่านนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับปกติ นาผืนนี้ก็จ้างคนมาดำเนาะ อ่าค่อยว่ากันนะครับพอติดตามไปเรื่อยๆผ่านไปหนึ่งเดือนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้